จังหวัดตาก เป็นจังหวัดตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนล่าง มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของประเทศ ห่างจากกรุงเทพ สี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร การปกครองจะแบ่งตามสภาพพื้นที่ออกเป็น เก้า อำเภอ มีเขตแดนธรรมชาติเทือกเขาถนนธงชัยกั้นกลาง แบ่งเป็น สอง ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ประกอบด้วย สี่ อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองตาก อำเภอบ้านตาก อำเภอสามเงา และอำเภอวังเจ้า ส่วนที่สอง ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกประกอบด้วย ห้า อำเภอได้แก่ อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภออุ้มผาง อำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยาง พื้นที่ตั้งของอำเภอด้านทิศตะวันตกของจังหวัดตาก เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงร้อยละแปดสิบ การอยู่อาศัยของประชาชนในพื้นที่และบนภูเขาพื้นที่สูง และบริเวณตะเข็บชายแดน มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ หรือชาวไทยภูเขา มีประชากรที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือชาวไทยภูเขา จำนวน หก กลุ่มได้แก่ กะเหรี่ยงหรือปกาเกยอ ม้ง ลาหู อีก้อ ลีซอ และเยา ภายใต้การบริหารงานราชการ และการปฏิบัติงานในสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์ต่องานราชการสูงสุด โดยมีนายสมชายฟองศักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ความเป็นมาของโครงการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กระทรวงศึกษาธิการได้รับสนองพระราชสวนีของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยในการศึกษาของเด็กด้อยโอกาส โดยเฉพาะเด็กชาวเขาในพื้นที่ภาคเหนือที่มีปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ ขาดโอกาสทางการศึกษา ด้วยความทุรกันดารและยากจนเป็นเหตุให้ได้รับการศึกษาไม่เท่าเทียมกับเด็กในพื้นที่อื่น ประกอบกับนโยบายรัฐบาลที่สนับสนุนผู้ยากไร้ หรือผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก ให้ได้รับการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จึงได้จัดสรรทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน ที่ประสบสภาวะยากลำบาก โดยจัดสรรให้ทุนละ ห้าพัน บาท ต่อคนต่อปี วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อจัดสรรทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดปัจจัยสนับสนุน และประสบสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูง ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดี ที่มีคุณภาพเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ชุมชนและประเทศชาติ ขั้นตอนการดำเนินงานตามโครงการ หนึ่ง ประชุมชี้แจงผู้เกี่ยวข้อง สอง ประชาสัมพันธ์การรับสมัคร สาม แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้ขอรับทุน สี่ ประกาศผลการพิจารณา ห้า จัดสรรทุน จัดพิธีมอบทุนการศึกษา หก นิเทศติดตาม เจ็ด รายงานผลการดำเนินงาน จากสภาพพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารและยากลำบาก ส่งผลให้ประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่บนภูเขาพื้นที่สูง ยังดำรงชีวิตกันอย่างยากลำบาก ขาดแคลนปัจจัยต่างๆ ด้อยโอกาสและประสบปัญหาต่างๆมากมาย ซึ่งในหลายปัญหาของคนบนพื้นที่สูงบางครั้ง ได้ส่งผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติโดยรวมอย่างเลี่ยงมิได้ สำนักงานสกรประจำจังหวัดตาก ได้ดำเนินงานตามโครงการ ทุนการศึกษาเพื่อเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับการจัดสรรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วน เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช ในสังกัดดังนี้ หนึ่ง สกรระดับอำเภอท่าสองยาง จำนวน หนึ่งพันหกสิบสี่ ทุน เป็นเงิน ห้าล้านสามแสนสองหมื่น บาทถ้วน สอง สกรระดับอำเภอแม่ระมาดจำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ ทุน เป็นเงิน สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทถ้วน สาม สกรระดับอำเภออุ้มผาง จำนวน สามร้อยสามสิบสาม ทุน เป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทถ้วน สี่ สกรระดับอำเภอแม่สอดจำนวน ยี่สิบสอง ทุน เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสกรประจำจังหวัดตาก ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือจำนวน สาม ครั้งดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมสายลมแห่งขุนเขา สกรระดับอำเภออุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก โดยนายสมชายฟองศักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดลำปาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคม อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก โดยนายสมชายฟองศักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดลำปาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา ครั้งที่สาม วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านอุระโก ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยนายอัครพันธ์ ภูลสิริ นายอำเภอท่าสองยาง เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษา ซึ่งนักเรียนศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช ที่ได้รับทุนการศึกษาเป็นไปตามเงื่อนไขและแนวทางการมอบทุนอย่างชัดเจน ผลการนำเงินทุนการศึกษาของนักเรียนที่ได้รับทุนของเด็กนักเรียนทุกคน สามารถนำข้อแนะนำการกำกับติดตามของคุณครูสสช ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดแก่ตัวผู้เรียนเอง ในด้านการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการศึกษา การนำไปพัฒนาส่งเสริมอาชีพให้กับครอบครัว เพื่อให้เกิดการสร้างรายได้เช่น การเลี้ยงสุกรไก่ไข่ แพะ โคกระบือเป็นอาชีพเสริมในการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว อีกทั้งเป็นการนำทำความดีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานสกรประจำจังหวัดตาก ได้มอบให้นักเรียน ที่ได้รับทุนการศึกษาทุกคน ให้ปลูกไม้ยืนต้น หรือไม้ผลภายใต้โครงการ รวมใจพักรักพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้คนละห้าต้น ทำให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น โดยมีการกำกับติดตามและจัดแสดงนิทรรศการเป็นตัวอย่าง ให้กับนักเรียนสสช ที่ได้รับทุนการศึกษารุ่นต่อไป ผลสำเร็จ นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาทุนละ ห้าพัน บาท นำเงินทุนที่ได้รับไปใช้ในการเป็นทุนในการศึกษาซื้ออุปกรณ์การเรียน นำทุนไปจัดโครงการพัฒนาอาชีพตามที่เสนอ และนำเงินไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีคุณภาพมากขึ้น พร้อมทั้งนำไปเป็นปัจจัยสนับสนุน และประสบสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่ชายแดน และชาวเขาของจังหวัดตาก ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ และเป็นกำลังใจสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ชุมชนและประเทศชาติ ส่งผลให้ หนึ่ง นักเรียนมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน และผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมและการพัฒนาสสช ดีขึ้น สอง เด็กนักเรียนที่เรียนจบระดับชั้นประถมศึกษา มีอัตราการเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาสูงขึ้น สาม ครอบครัวที่มีฐานะยากจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะมีการนำเอาเงินทุนการศึกษาไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และนำเงินทุนไปประกอบอาชีพเสริมของครอบครัว สี่ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เป็นกลุ่มเป้าหมายผู้ไม่รู้หนังสือให้ความร่วมมือในการสอนผู้ไม่รู้หนังสือมากขึ้น เพราะนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาต้องเป็นจิตอาสามีส่วนร่วมในการสอนผู้ไม่รู้หนังสือ ห้า ครอบครัวของเด็กนักเรียนทุนมีเงินทุนในการประกอบอาชีพเสริม ทำให้มีรายได้ในครอบครัวเพิ่มขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ หก ครอบครัวของผู้รับทุนมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพและพัฒนาอาชีพ ด้านการทำเกษตรกรรม เช่น การเลี้ยงสุกร การเลี้ยงแพะ การเลี้ยงวัว การปลูกผักสวนครัว การทอผ้า เป็นต้น เจ็ด ลดปริมาณผู้ไม่รู้หนังสือ เพราะมีเด็กนักเรียนช่วยจัดกิจกรรมสอนผู้ไม่รู้หนังสือ แปด ปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนมีความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ทุกพระองค์ เก้า การมีส่วนร่วมขององค์กรภาคีเครือข่าย จากการขับเคลื่อนโครงการทุนการศึกษาเพื่อเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ ของสำนักงานสกรประจำจังหวัดตาก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้กลุ่มเป้าหมายดังกล่าว ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นและสมรรถนะที่สอดรับกับทิศทางการพัฒนาประเทศ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม บนรากฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ส่งผลให้นักเรียนสสช ได้รับโอกาสดี เรียนดี มีความสุข